วันนี้มาเป็นคนป่ากันโอ้ยเฮีย
อืม ง่ายดี
สมแล้วที่เป็นเกมระดับ epic ดูภาพความสวยดิไอ้เฮียหัวนมไอ้สัตว์
เฮ้ยภาพสวยมากเลยอะ
ไอ้เฮีย
โอ้ย
อ่ะอ้าวพวกมึงกดเริ่มไปแล้ว
เอ้ย กูเริ่มแล้วใช่ shake hand ดิ
กูยังไม่เข้าเลย กูยังไม่เข้าเลย
เฮ้ยเข้มแข็งเข้มแข็ง
จับมือดิจับมือดิเอ้า เฮ้ย
เฮ้ย
ได้ไง
เฮ้ยเฮ้ย
อืมอืมอืมเอ้ยอย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยว
ไปนะมันกด
YouTube แบนกูเนื้อหาโป๊เปื่อยไอ้สัตว์
ทำอะไรอ่ะ
ขอเคลียร์หัวนมหน่อย
ไอ้เหี้ย YouTube แบนไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เป้าหมายของเราคือการฆ่าเสือยังไงล่ะเพราะเสือมันเป็นเจ้าป่า
ไม่ใช่จบเกมด้วย Ender Dragon นะ
ก็เฮีย อะไรไอ้สัตว์เออเราควรทำอะไรแต่อะไรวะถ้ามึงเป็นคนป่ามึงควรมึงจะทำอะไรวะมึงทำอะไรวะ
What the fuck
เออกูควรจะต้องหาหาหินสักก้อนเอาละ
กูจำได้ว่าหินอยู่แถวนั้นและไอ้ใครมันกำลังเดินอยู่นั่นน่ะตัวมึงเฮียมากเลย
กูเองกูเอง
โอ้ยเฮียเฮียเขาตบแม่งทีดิเขาตบแม่งทีดิแปะ
ตบตบแม่งกูอะ
แปะ แปะ
มักไหนวะ
อืมอืมมักอะไรมักอะไรมักอะไรเอ้า
ผมผู้ดำเนินรายการ
เฮ้ยมาเอ้ยมึงเคาะมะพร้าวได้มึงเอาเคาะมะพร้าวดิ
อ๋อ กูเห็นมะพร้าวอยู่ลูกหนึ่ง
ฮัลโหล
กูเห็นมะพร้าวอยู่ลูกหนึ่ง
ไปเลือด เลือดเลือดกูลดนี่ว่าไอ้เหี้ย
กูเห็นมะพร้าวอยู่ลูกหนึ่งกูขอค้อนหน่อยดิ
เฮ้ยขอขอพ่อมึงขอขอไอ้เหี้ยกูหนีแล้วไอ้สัตว์
เออกูขอขอมะพร้าวลูกนี้หน่อย
แล้วมีมึงขอกู มะพร้าวพ่อมึงไปเนี่ยไอ้เหี้ยกูกำลังจะโดนลอบโจมตีโดย
ขอมะพร้าว โอเคโอเคเดี๋ยวนะกูขอขอมะพร้าว
สิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์ด้วยกันเองนั่นเหรอวะไม่ได้งั้นสิ กูก็ต้อง เอามะพร้าวมาทำไม
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
แล้วมันจะเปิดไหมอะพ่อมึงไอ้เหี้ย
เปิดไปแล้วพี่เลย
เฮ้ยทำไรพ่อมึงเฮ้ยทำไรอะ
ไอ้เนี่ยมึงดูมึงดูไอ้วีมึงดูหน้าตัวหน้าตัวละครกูดิไหนวีวะไอ้เนี่ยเนี่ย
โอ้ยเฮ้ย
อะไรเนี่ย
เนี่ย แม่งกูเปิดมาปากมันขยับได้กูเห็นไหมไอ้เหี้ย
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเขาซ่อมจริงไง
อืมอืมอืม
เออไอ้แบงค์มึงเอาเคาะเคาะของกูดิ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้ยเคาะเคาะเคาะบ้า
เอ้ย เอ้ย
ต้องทำอะไรสักอย่างใช่ไหม
เอ้ย เอ้ยเอ้ย
เอ้ยเอ้าเปลือกหายเลยได้ไง
เอ้ยเอ้ยกูว่ากูว่าเรารอดแล้วกูว่าเรารอดแล้วเอาจริงกูว่าเรารอดแล้ว
กูว่าเรากินได้ปะ ไหนลองชิมดิเอ้ยอ๋อต้องเคาะอีกต้องเคาะอีก
อย่างอย่างนี้นี่นี่กูนี่ก่อน เออ
เออเฮียเนี่ย
เออเออได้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 
the fuck
เออแล้วมันชิมยังไงอ่ะ
เฮ้ย ไอเดียอะไรมาไอพ่อมึงอะไรเนี่ยไม้เฮียเนี่ยเอ้ยไอคนป้า ไอ้เฮียจะฆ่ากูเฮียโคตรน่าเกลียดเลยเฮีย
กินวะ
โคตรน่าเกลียดเลยเฮีย
อืม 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 เล่นรถปะเนี่ย
กดอะไรอ่ะ อืม
เล่นรถปะ
กูกูไม่ลดนะไอยเอากดกินได้
เอ้าแล้วทำอะไร
แล้วมันแดกยังไงอ่ะ
กินเลย
ทำไง
อ๋อต้องเอาใกล้ๆปากนะมึงต้องกด
ทำกดอีเดก
E เลยในการกินอ่ะ
โอ้ยไดีกินง่าย
ไหนวะ
เอาไปใกล้ๆปากแล้วก็กด E เอาพูดดิ
ๆสวัสดีครับผม Ivysocool
กูไม่รู้ในคลิปมันเสียงมันจะท้อนหรือเปล่าไอ้เหี้ยเอ้ยกูว่าน่าจะท้อนแหละเออเอ้ยเอ้ยตรงนั้นมีอะไรอ่ะกบ
ไอ้เหี้ยปากกันยาว
ไอ้ดี
เฮ้ยมีกบวะมีกบด้วยเหรอเกมเนี้ย
กูเจอกบไอ้เหี้ย
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ในป่าหรืออยู่ไหน
อยู่ชายหาด
อยู่ไหน
ชายหาดชายหาดกูไม่รู้กบมีพิษเปล่า
ไหนไหนไหน
เอ้ยสวัสดี
กบในทะเลมันมีด้วยเหรอวะ
เนี่ยมึงกินกบปะ
แป๊บนึงนะ กินกินกินรสชาติเหมือนไก่
เฮ้ยหนี เฮ้ยมันหนี เฮ้ยเฮ้ยโดดดึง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 เลย
กลัวคิริโตะไอ้เหี้ย มึงดูไว้เอาเอาไอ้เหี้ย
เออไอดีมึงเอามาคอได้ปะเราก็แค่นี้เราก็มีข้าวกินแค่
มา มากระทมากระทบกันไม่ได้ดิ
สองมื้อ ไม่ได้ไม้กระท้อกับ เอ่อ
ต้องหินกระเทาะหิน
อะไรนะมะมะพร้าวเนี่ย โคตรพ่อโคตรแม่มะพร้าวนะตอนนั้นกูมีโคตรพ่อโคตรแม่นะมะพร้าวอยู่จับสิไอ้สัตว์กูจับกูจับมือข้างไม่มีแรงเออนี่ไงดี
อ๋อเหรอ
double มะพร้าวไงมึงว่ามะพร้าวฆ่ากบได้ปะ
ไหนไหน ได้ดิผมหัวกบแตกเลย
เป็นควยอะไรเฮียอืมอืมไอ้กบมีเลือดด้วยกูเอามะพร้าวตบกูเอามะพร้าวตบอืม
ไหนไหนไหนจิ้ม จิ้มจิ้มจิ้ม
จิ้ม
นี่กูมีสองมือเอาไง
อืม เอาโดดดึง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 เนี่ยเลือดกบเนี่ย
อืมอืม
เอ้ยดีแทง
อืมเอากูสไลด์กูสไลด์โดน
เอาเอาเอา เอาเอาไปไหนแล้ววะ
เอาเอา
เอาไปไหนแล้ววะ เอา
มันบินหนีไปแล้ว
ไอ้ดีตัวมึงเฮี้ยมากเลยสัส คือกระเป๋า
เดี๋ยวมึงดูไว้นะอืม ได้รถได้
ไอ้ดีมาแทงมะพร้าวกัน
ได้ได้แทงมาพอ เฮ้ยอุ้ยแทงได้แทงได้
ไปแทงได้ได้ไง
ดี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 ครับเลยนะ
กลัวมะพร้าวเป็นโล่อะ <laughs> กูว่าวางวางมะพร้าวเฉยๆแล้วเราก็เอาไม้เทาะน่าจะง่ายกว่าหรือเปล่าง่ายกว่าหรือเปล่า กูทำเหี้ยอะไรเนี่ย นี่คือคนป่าเมื่อสามร้อยห้าสิบล้านปีที่แล้วเหรอ ไอ้ damage human พ่อมึงไงเหี้ยแทงกูและไอ้สัตว์
กลัวใช่ไหม
ไอ้กูต้องเคาะใส่มึง
เอ๊ะนี่ไง นี่มันจะเคาะมาเคาะกู
บ้า ไม่ได้
ขอให้มีแรงเลยดิ
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยนี่เอ๊ะ
มึงอ๋อมึงต้องเป็นฝ่ายไม้เว้ยฝ่ายไม้ในการเคาะปะ
นี่นี่อะไรอะไรเออเนี่ยเนี่ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ยเทคนิคอะไรกัน
เอ้ย
อะไรวะ
เทคนิคการหาอาหารเป็นคนป่าสองพันยี่สิบสาม <laughs> กูทำอะไรอยู่เนี่ย เอ้ยมันมืดแล้วมันจะหนาวตายไอ้ดี <laughs> มันจะหนาวตายแล้วมันหกโมงแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ มึงมึงรู้ป่ะอีกคนหายอ่ะ
กูรู้ไม่เป็นไรหรอกช่างแม่มันไอ้เหี้ย
อย่างเฮ้ยมันโคตรนานจังวะ
อะไรไม้ไม่มี damage เหรอหรือว่าต้องฟันหิน
มีดิ
เฮ้ยสี่ damage ไอ้ดี
มัน object ไม่ใช่เหรอกับ
หินหินสิหินสิบห้า
object อะ
damage
ไอพี่มึงเอามึงเอามะพร้าวมากระเทาะกันดิเออมึงไม่เอามะพร้าวกระเทาะกันนะ เออ
สี่ damage
อะไรวะ
เออว่ะ
มันเป็นการจุดไฟเปล่าอันนั้นอะ
เดี๋ยวนะมะพร้าวมันทำได้วะ
มันมันมันมีคนเคยทำด้วยเหรอเอามะพร้าวสองอันมาจุดไฟอ่ะ
เออ เออจุดมึงจุดมึงจุดไม้ที่กูวาง มึงจุดไม้ที่กูวางมึงจุดไม้ที่กูวาง
มะพร้าวแห้งไง
ไม่มะพร้าวเป็นลูกสดอ่ะ
กากมะพร้าวอ่ะ
ไอ้ปามึงรู้ได้ไงมึงเป็นชาวง้อเลย
เออกูเป็นเงาะ ไม่ใช่แบบนี้แหละแต่กูอาศัยอยู่ในป่ามาก่อนประมาณ เมื่อสองพันปีสองพันล้านปีที่แล้ว
อยู่กับเฮีย
วันพอสองล้านปีที่แล้วเดา
กูเกิดกูเกิดแบบเพราะกูเป็นคนอีสานเนี่ย
อีสานแม่มึงไอ้เหี้ย
เหี้ย ไอ้ไอ้วี่มึงกำลังมีเพศอยู่เอ้ยมึงกำลังมีลูกแล้วพี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ดีไอ้ดี
เอ้ยเหี้ยเกย์ไอ้สัตว์เกย์ไซโก้สองทุ่มแล้วดีตอนนี้เรากำลังจะหนาวตายเลย
ลง YouTube
เราก็เราก็รีบจุดไฟเดียวเอาเอามะพร้าวกระเทาะกันนะ
มันจะจุดยังไง
เคาะเคาะเคาะ
จุดไฟด้วยมะพร้าวเหรอ
เออ จุดดิจุดดิ
มะ มะพร้าวเหี้ย
เว้ยมึงเห็นไหมมะพร้าวมะพร้าวกระท้อมะพร้าวอะมันมีสะเก็ดไฟด้วยไอ้เหี้ย
มันไม่ใช่ตะเกียบไอ้นี้เหรอวะเกมมันไม่ได้ทำดีขนาดดีขนาดนั้น
สะเก็ดไฟ สะเก็ดไฟ
ดีไม่ต้องห่วงเว้ยเลือดเรากำลังลดเรื่อยๆตอนนี้เรากำลังรอความตาย
เรากำลังหนาวตลายไม่เป็นไร
เรากำลังจะหนาวตายด้วยมะพร้าวแล้ว
ไอ้เกมที่นี่ใครจุดไฟใครจุดไฟได้นี่แบบน่าจะเป็นแบบพระเจ้าของเกมไปแล้ว
ไอ้ดีกูกลับสู่ทะเลวะโทษทีวะ
ใจเย็นน้อง มะพร้าวยังช่วยเราได้
กูไปแล้ว กูแตกแล้ว
A few moments later.
ไอ้ยี่นี่มันชื่อคนหรือไวรัสเนี่ยเริ่มเลยนับโปรเกมที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยเอ้าเฮ้ยมีสปอนด้วยกันเหรอเท่ดีนี่ไอ้นี่ชื่อชื่อไวรัสไอ้สัส
โอ้เฮ้ยแบบว่ากูก้มหน้าวะบร
สวัสดีครับคุณไอ Ivysocool วันนี้เรามาทำอะไรครับทำไมหัวนม
ปีรัด
วันนี้
คุณสีชมพูจังครับ
เย้
<laughs> มันพ่อมึงกันหนีเลยไอ้เหี้ย
พี่ชัย พี่ชัย
สองด้านเลย
กูสามารถได้นะ พวกมึงทำอะไรกัน
โคตรเก่งเลย
ไอ้ดีจังครับกูเทียเลย
ทำเหี้ยมากไอ้สัตว์ มึงทำอะไรกันอะ อะไรอ่ะพวกมึงทำเหี้ยอะไรกันอะ นี่เป็นการอะไรกายภาพบำบัดหรือเปล่าเนี่ย มึงทำอะไรกันวะ
ไอ้นี่
ตบเวงตบเวง
พวกมึงทำเหี้ยอะไรกันอะ
นี่โดนโดนตบเวงตบเวง อืม
ไอไลตูกาจิ
โอ้ ทำไม
แปะแปะ
ร่างกายคุณช่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้
กูไปดูละกูไปดูละกูอยากเอาน้ำน้ำมนต์มาล้างตาไอ้เหี้ย
หมดเวลาแล้วเหี้ยกู
อืมกูมัวเซียนขอบมะพร้าวอยู่ไอ้เหี้ย
กูจะจริงกูจะจริงจังกูคอมะพร้าวอยู่ดูไว้ เฮียมึงดูมึงดูนะเว้ยพฤติกรรมเนี่ยเอาไปเอาใช้ในชีวิตจริงได้เลยนะเว้ย
อืม อืม โอ้ย
พอเวลามันจะใช้แขนนะมันจะต้องกดชิปก่อนนะเว้ย
อย่าคางหนี
พูดตรงๆนะมันเหมือนมันเหมือนก้อนขี้ในอาร์คเลย กูว่าคนดูต้องชอบมากแน่ๆเลยดูกูขูดมะพร้าวทั้งเกม <laughs> กูดูคอมะพร้าวทั้งเกมอะไรเงี้ยแบบยี่สิบนาทีแบบคลิปคลิปคอมะพร้าวแล้วก็บนรูปอะ
เออ
เอ เอส เอ็ม อาร์ คอมะพร้าว
ไม่ใช่เกมแฮนแต่เป็นเกมขอบมะพร้าว
ก็มัน คุยสไลด์สไลด์อาโคโคนัทยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไอ้เหี้ย
ไอ้เฮียเนี่ยรถมามาทุกคลิปเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยแม่งมีเสียงไอ้นี่
ไอพี่ สนุกไหม
อะไร อะไร กูกำลังใช้เทคนิคอยู่สนุกอยู่เนี่ยดูกันกอกมะพร้าวแบบสุด
สนุกไหม
epic ของกูดิ
เฮ้ยเชี่ยใช้ข้อมือเป็นประโยชน์วะ
อืมใช้ข้อมือแบบ
ตัวอะไรวะ
การขอกมะพร้าวแบบ
ทำไมกูได้ยินเสียง
unlimit อะ
ไอ้เหี้ย
ตัวอะไรก็ไม่รู
โคตร้ช่ำอ่ะ
ไม่โดนไอ้สัตว์ เนี่ยเดี๋ยวดูดูดูโคตรเร็วโคตรเร็ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยงูเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยโคตรเร็วอะ
เฮ้ยงูสอง
โอ้ยเสียงอะไรแปลกๆด้วยอ่ะ
ทำไมเก็บอันนี้ไม่ได้วะ
ทีอะไร
ไฟไฟไฟมาไฟมาได้ไง <laughs> ชูไฟก็มาไอ้เหี้ย This is magic ไอ้เหี้ยไอ้อืมไอ้อืมไอ้ไอเอ้ยอะโคตรไฟฟอสเลยตอนเนี้ย
ไอ้พวกมึง
ไอ้เหี้ย
ถ้าเอามาถ้าเอามาเผาอะเราจะได้เราจะได้ค่า hunger เยอะเว้ยมะพร้าวอะแต่ถ้าเราเอามากินสดๆเราจะได้ค่าน้ำเชี่ย
อืม
เกมแบบนี้มันมี trick อะไรอย่างงี้ด้วยเหรอวะเอาแล้วใครตายอะ
เออใครตาย
ไอ้แบงค์
กูไปแล้วไอ้เหี้ยกูไปตั้งนานแล้วไอ้สัส
เอ้าแบงค์ตายแล้วเหรอ
กูก็บอกอยู่ว่าทีอะไร
ในโมเซียนอะ
หมดเสียนนี่อะไรหิวตาย ไม่เจอไอ้เหี้ยอะไรเลย
โหมดเสียดอะ
รี reset
อะไร reset พ่อมึงอะ
ไปแล้ว
ทำไมกูตักน้ำไม่ได้อะ
หลอกปอง
อ้าว
เอ้าเอ้าแล้วแล้วใครเนี่ยเอ้า แล้วใครมาตายตรงนี้เนี่ย
คือกูจะบอกว่ากูอ่ะไม่ได้ตายตรงน้ำเลย
อืม
กูตายบนเขา
กูเนี่ยแหละตาย
ไปดีมาเรามาทำฌาปนกิจเพื่อนกันดีกว่า YouTube กูจะแบนกูไม่ไหนกูกูเห็นเห็นเป็นในนี่เลยอะ เฮ้ย surfboard กูจะทำ surfboard surfboard มนุษย์
ใจมันเป็นแซลมอน
จับ จับ
เดี๋ยวนี้มันไม่ได้เหมือนมันเหมือนท่าอะไรวะไอ้ใช่
จับได้ไหมเนี่ย อืม
อ๋อ เอามันอ๋อ
เอาเอา
เอาหาย อยู่นี่ไงพี่มึงเห็นปะ
ไหนวะ
วิวิวิ มุมมุมเนี้ยคุณน่ากลัวไอ้เหี้ยเนี่ยมึงว่ายไปอ่ะเนี่ยตรงเนี้ย
เฮีย โคตรเฮียเลย
โฟคลิปโฟคลิปโฟคลิป
เกมนี่กูเล่นเกมผีแล้วเหรอน่ากลัวไอ้สัตว์โอ้โหมืดตึ๊บเลย กูแค่ดำน้ำนิดเดียวเลือดกูลดเลย ไม่ดีปะเรา
เอ้า
เรามาตายฌาปนกิจตรงนี้กันเลย